โรงพยาบาลกรุงเทพชวนวิ่งเพื่อหัวใจและสมอง Run with the Flow สองพันยี่สิบสี่ Presented by Bangkok Hospital เดินหน้าในการจัดกิจกรรมที่จะส่งเสริมให้ทุกคนได้มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยการวิ่งออกกำลังกายกันค่ะ โดยล่าสุดโรงพยาบาลกรุงเทพได้จัดงานแถลงข่าว Run with the Flow สองพันยี่สิบสี่ Presented by Bangkok Hospital วิ่งเพื่อหัวใจและสมองกันค่ะใน ห้า จังหวัดภาคกลางและภาคตะวันตก เพื่อรณรงค์ในการป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดสมองและระบบประสาท ภายในงานได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงเมธินีไหมแพง ประธานคณะผู้บริหารกลุ่มหนึ่งและผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพร่วมเปิดงานค่ะ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารจากโรงพยาบาลที่เข้าร่วม ภายในงานยังจัดให้มีแฟชั่นโชว์เสื้อและเหรียญของงานวิ่งในครั้งนี้กันค่ะ และยังมีเหล่าบรรดาเซเลบคนดังที่ชื่นชอบในการวิ่งออกกำลังกาย มาร่วมพูดคุยแชร์ประสบการณ์ พร้อมด้วยนายแพทย์พิเชษฐ์เยี่ยมสิริ แพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูสถาบันเวชศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกาย ก็ได้มาแนะนำเคล็ดลับดีๆค่ะ ในการวิ่งอย่างไรให้หัวใจฟิตไม่บาดเจ็บสำหรับการวิ่งแบ่งเป็น สอง ระยะค่ะ ระยะ ห้า กิโลเมตร และระยะ สิบจุดห้า กิโลเมตร รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายมอบให้มูลนิธิเวชดุสิต โดยงาน Run with the Flow สองพันยี่สิบสี่ Presented by Bangkok Hospital จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ แปด กันยายน ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม โดยคุณผู้ชมที่สนใจร่วมวิ่งสามารถติดตามรายละเอียดได้ที่เพจ Facebook Run with the Flow สองพันยี่สิบสี่ กันค่ะ
Run with the Flow นะครับในปี สองห้าหกเจ็ด นะครับของโรงพยาบาลกรุงเทพ สำนักงานใหญ่และกลุ่มหนึ่งทั้งหมดนะครับก็เป็นกิจกรรมเพื่อ ใส่ใจในสุขภาพของพวกท่านทุกคนนะครับเพราะว่าการวิ่งเนี่ยมีประโยชน์นะครับต่อหัวใจและสมองนะครับ คำว่า Run with the flow หมายความว่า flow คือเส้นเลือดมีการหมุนเวียนเส้นเลือดไปเลี้ยงหัวใจได้ดีเลี้ยงสมองได้ดีนะครับเราพบว่าถ้าเราสามารถวิ่งได้นะครับไม่ว่าระยะสั้นหรือระยะไกลเนี่ยจะทำให้มีการขยายตัวของเส้นเลือดทำให้ป้องกันเส้นเลือดตีบได้ทั้งสมองและหัวใจ โดยทางหัวใจป้องกันได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทางสมองเนี่ยป้องกันได้ถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับครับวัตถุประสงค์ของการจัดงานเพื่อให้ทุกคนนะครับมีความใส่ใจเรื่องสุขภาพนะครับ โดยหนึ่งในการป้องกันโรคหัวใจคือการออกกำลังกายซึ่งเราถือว่าการวิ่งเป็นสิ่งที่ง่ายซึ่งสามารถทำได้ง่ายในทุกที่นะครับก็ทำให้หัวใจและสมองของท่านเนี่ยมีความแข็งแรงแล้วก็ป้องกันการตีบของเส้นเลือดได้นะครับ โดยมีการจัดนะครับการวิ่งเป็นทั้งหมด ห้า จุดด้วยกันนะครับกระจายไปนะครับในทุกจังหวัดเริ่มต้นที่กรุงเทพนะครับแล้วก็ไปที่เพชรบุรีนะครับสนามจันทร์นครปฐมราชบุรีแล้วก็หัวหินนะครับกลุ่มเป้าหมายก็เป็นทุกกลุ่มวัยนะครับโดยคิดว่าปัจจุบันเราคิดว่าการป้องกันโรคหัวใจจะดีกว่าการรักษานะครับเพราะกลุ่มที่วัยรุ่นนะครับอาจใช้เวลาเป็นประโยชน์ในการวิ่งนะครับกลุ่มที่ผู้สูงวัยหรือผู้วัยกลางคนก็จะมีประโยชน์ในการป้องกันโรคหัวใจนะครับเป็นกลุ่มเป้าหมาย แต่การวิ่งก็มีทั้งระยะสั้นระยะไกลนะครับ ก็แล้วแต่สุขภาพของแต่ละท่านนะครับครับภารกิจก็จะมีการวิ่งทั้งหมด ห้า จุดอย่างที่กล่าวไว้นะครับ ก็คือที่กรุงเทพนะครับ ที่เพชรบุรีนะครับ ที่สนามจันทร์นครปฐมนะครับ ราชบุรีและหัวหินนะครับ เพราะการวิ่งจะมี ห้า กิโลและ สิบ กิโลนะครับ ในการวิ่งถ้าท่านสามารถที่จะเก็บได้ก็จะมีเหรียญตราให้นะครับ ก็จะมีแพ็กเกจในการวิ่งสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของทาง กรุงเทพสำนักงานใหญ่และกลุ่มหนึ่งนะครับครับและทุกทุกส่วนนะค่าใช้จ่ายก็จะมอบให้มูลที่เวชดุสิตนะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับเราจะมีทีมแพทย์นะครับในทุกๆจุดนะครับ ทีมแพทย์นี้จะมีตรวจสอบตั้งแต่ก่อนวิ่งนะครับ ระหว่างวิ่งแล้วก็หลังวิ่งนะครับเราจะมีทีมแพทย์ตามประกบในทุกๆจุด โดยใช้ตัว medical team นะครับ แบบเคลื่อนที่นะครับ เพราะฉะนั้นท่านมั่นใจว่าจะมีทีมแพทย์ที่ดีนะครับ ในการดูแล รวมทั้งเครื่อง ช่วยชีวิตที่เป็นแบบเรื่องของการปั๊มหัวใจต่างๆนะครับ ซี พี อาร์ ก็มีแพทย์กับพยาบาลนะครับ แล้วก็เจ้าที่ทั้งหมดดูแลพร้อมนะครับ มีเครื่อง เอ อี ดี ติดตามท่านไป โดยใช้ เชิงรุกนะครับ ใช้จักรยานนะครับ ตามประกบในทุกๆจุดนะครับ งั้นมั่นใจว่าถ้าท่านได้ไปเข้าร่วมโครงการนี้จะมีความปลอดภัยนะครับ ครับสนามกรุงเทพนะครับวันที่ แปด กันยายนนะครับ ที่สนามสวนรถไฟนะครับ ก็จะมีการวิ่งนะครับ ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ ก็เชิญชวนทุกท่านนะครับ ไปร่วมกันนะครับ วันที่ แปด กันยายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ
ไปวิ่งที่นครปฐมกันนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนค่ะ วิ่งเพื่อสมองและหัวใจเที่ยวชมพระปฐมเจดีย์พระราชวังสนามจันทร์และวิ่งเพื่อสมองและหัวใจของพวกเราค่ะ
เชิญชวนไปวิ่งที่เพชรบุรีนะครับ Run with the Flow วิ่งเพื่อหัวใจและสมองครับ เส้นทางวิถีชุมชนบ้านห้วยเสือนะครับ ยี่สิบสอง กันยายนครับ
ก็เชิญชวนประชาชนทุกท่านนะครับไปวิ่งกันนะครับที่จังหวัดราชบุรีนะครับเราจะเริ่มสตาร์ทที่อุทยานหินเขางูนะครับแล้วก็เลยไปถึงค่ายบุรฉัตรนะครับก็ สิบจุดห้า กิโลเนี่ยต้องถึงค่ายบุรฉัตรนะครับแล้วกลับมา finish ที่อุทยานหินเขางูนะครับในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้
ก็พลาดไม่ได้นะครับ รายการสุดท้ายคือที่หัวหินนะครับ หัวหินนี่ก็เรียนเชิญท่านไปชมอุทยานราชภัฏนะครับนะตอนเช้าพวกเราคงไม่ค่อยได้เจอแล้วครับ ยามเช้าสวยงามนะฮะนะครับเลยร่วมวิ่งกันนะครับขอบคุณ